เอาละนะครับคุณผู้ชมอีกด้านหนึ่งกลุ่มประชาชนที่ใช้ชื่อว่าอาชีวะปกป้องสถาบันก็นัดรวมตัวกันบริเวณลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะครับกิจกรรมครั้งนี้เขาบอกเป็นการอภิปรายถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระบรมวงศานุวงศ์โดยเฉพาะคุณูปการของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีต่อวงการการศึกษาอาชีวะและประเทศไทยซึ่งทางกลุ่มได้ย้ำจุดยืนไม่เกี่ยวข้องกับประเด็นทางการเมืองขณะเดียวกันก็มีกลุ่มนักรบศรีวิชัยได้ประกาศเป็นแนวร่วมกับกลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบันเพื่อร่วมปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยนะครับ นอกจากนี้ทางแกนนำกลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบันก็ได้ชี้แจงกับกลุ่มสมาชิกที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้ครับว่าได้นัดหมายกับทางอาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์นักวิชาการจากทางนิด้าเนี่ยนะครับที่ออกมาชี้แจงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ให้มาพบกับสมาชิกเพื่อที่จะถ่ายทอดข้อมูลให้รับทราบแต่ว่าทางเจ้าตัวก็คืออาจารย์เนี่ยไม่สบายก็เลยไม่สามารถที่จะมาได้ในครั้งนี้นะฮะ